ตอกย้ำความหวาน คู่รักป้ายแดง ควงแขนลั่นฟ้าออกเดทไกลถึงญี่ปุ่น เปิดตัวใช้สถานะแฟนกันชัดเจนแล้วสำหรับความรักของพระเอกสุดเกรียน บอย ปกรณ์ และนักร้องสาว เฟย์ พรปวีณ์ เฟย์ FFK ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่งควงแขนกันไปเที่ยวพักผ่อนที่สิงคโปร์ทริปแรกหลังเปิดตัวเป็นแฟน พร้อมแชร์ภาพน่ารักมุ้งมิ้งสาดความหวานสนั่นไอจี ล่าสุดคู่รักบอยเฟย์ตอกย้ำความหวานฉ่ำดังรสอ้อยคว่ำด้วยทริปเที่ยวญี่ปุ่น โดยปัจจุบันทั้งคู่ปักหลักเช็คอินเที่ยวเมืองโตเกียวเดินสายทานอาหารอร่อยๆ กันไม่หยุด ก่อนที่หนุ่มบอยจะลั่นสตอรี่ด้วยภาพคู่สาวเฟย์ให้เห็นแล้วทำเอาคนโสดอิจฉาเป็นตาร้อนกันแถวๆเลยจ้า